คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำให้ความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรรับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจออาซิมสุดปังนะคะอย่าลืมให้กำลังใจอาซิมด้วยการ กด subscribe นะคะกดติดตามช่องนะคะกด เนาะอย่าลืมจ้ะแล้ววันนี้อาซิมก็มีเว็บดีๆฝากเช่นเคย เว็บ อะไรเอ่ยเว็บสล็อต ห้าจี นั่นเองการันตีว่าแจกง่ายแจกจริงแจกดีมาก คราวนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตมาฝากนำคลิปนี้ลงไปแชร์ในกลุ่ม Facebook ห้ากลุ่มเนาะก่อนแชร์เขียน user ตัวเองลงไป แล้วก็แคปมาส่งแอดมินทั้งห้ากลุ่มเลยและที่สำคัญ โพสต์ท้ายคลิปอย่าลืมนะจ๊ะ แคปมาให้แอดมินเช่นกัน แล้ววันนี้ก็มีค่าย pg มาฝากค่ายนี้เล่นง่ายมากๆเหมาะสำหรับคนที่หัดเล่นและมือใหม่นะจ๊ะ และคนที่ชอบอยู่แล้วด้วยโอเควันนี้มาดูกันว่าเล่นเกมอะไร เกมสิงโตรวยนั่นเอง เกมนี้ถือว่าง่ายเล่นได้ ง่ายแตกดีมากจริงๆ เดี๋ยวจะนะจ๊ะรอก่อนรอก่อนข้าง นี่เลยซิมมี ทุนอยู่พันสองเจ็ดสิบสองบาทนะจ๊ะมาดูกันว่าวันนี้จะฟาดเท่าไหร่ ไปดูกัน ไปค่ะ เกมนี้คือก็ ก็รวยสมชื่อนะจากที่เคยเล่นมาก็ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สาม ก็ดีมาตลอดนะดีจริงๆนะอย่าลืมนะคะกติกาของการเล่นเนาะ ดูนะคะว่า เข้าไปอ่านการจ่ายเงินของเกมนะคะว่าจะได้ free spin เท่าไหร่อะไรไงอันนี้คือสำคัญมาก การจ่ายคือสำคัญมากๆแล้วก็ดู bet ก่อนนะคะการเดิมพันนะเฮ้ยได้ free spin ได้ได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ดู super win แปดสิบแปดบาทคือเจ๋งมากๆเห็นไหมคะว่ามันได้ง่ายมากๆเนาะ การเดิมพันบางคนเล่นเลยโดยไม่รู้ว่า เดิมพันอยู่ที่ห้าสิบบาทหรืออะไรก็ตาม บางทีเราต้องสังเกตก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะเล่น อย่างสิอย่างสิเนี่ยเล่น bet ไม่เคยเกินห้าบาท จริงๆแล้วก็ปังทุกครั้ง คือไม่ไม่ต้องจำเป็นว่าต้อง bet สูงมากขนาดนั้นแต่ก็ขอ ให้เราที่เรามีงบในใจเนาะอย่างซิมได้ห้าบาทแต่ซิมก็ได้ทีบางทีก็หลักร้อยบางทีก็หลักพันอะไรอย่างเงี้ยมันคุ้มคุ้มมาก ไปค่ะมาดูว่านี้แล้วพกดวงมาเท่าไหร่ วันวันที่หนึ่งทุกคนรอคอยนะคะว่า เขาจะปลดล็อกดาวน์กันนั่นเอง ใครไม่ได้ไปที่ไหนก็จงไปซะ ใครมีการเงินดี ดีดีขึ้นก็อย่าลืม อาซิมนะจ๊ะรออยู่มาเล่นเป็นเพื่อนกันเนาะ อาซิมก็จะเอาเกมปังๆมารีวิวเสมอ เพื่อให้ทุกคนได้เอาไปเล่นกันบางคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้เล่นไม่เคยเล่นก็จะไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรดีก็แนะนำให้ติดตามช่องจะได้รู้ว่าเฮ้ยเกมนี้มันปังเนาะคนติดตามเพราะว่า ทุกครั้งที่ ซิมเอาเกมมารีวิวเนี่ย คือซิม ดูมาแล้วว่าเฮ้ยเกมนี้วันนี้ปังนะก็เลยลองมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟรีเกมมาดูกันมาดูกันได้เท่าไหร่หมุนเจ็ดรอบ จัด คูณแปดสิบแปดอ่ะคิดว่าเจ๋งปะล่ะ หนึ่งร้อยหกสิบหกบาท มันเลิศนะแก เลิศมากๆเห็นไหมเห็นไหมเลิศจริงเกมนี้คือสุดยอดจริงๆวันนี้พูดเสียงดังไม่ได้นะคะเขานอนกันหมดแล้วต้องขออภัย หกร้อยหกบาทเดี๋ยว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  ทำมันดีกันนะ ทั้งหมดคะแนนหกร้อยสิบสี่บาท มันเลิศอะเห็นปะ แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บมากแป๊บแป๊บ เฮ้ยมันดีอ่ะมันดีแนะนำเกมนี้คือดีเมกะวินมาแล้วนะจ๊ะหกร้อยสิบสี่บาท กลับบ้านนอนคืนนี้นอนนอนตาหลับแหละ สบายใจ โอเคค่ะอย่าลืมนะจ๊ะไปแล้ววันนี้มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะจ๊ะนี่เลยโค้ดไทยคิส เอส แอล ห้าสี่สามหนึ่งแปดสองหนึ่งนะจ๊ะ แคปไปให้นะจ๊ะและที่สำคัญใครอยากเล่นเกมเกมไหนดีเกมไหนปัง add ไลน์มาหาอาซิมเนาะ add ไลน์มาหาอาซิมเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยเกมนี้มันปังขนาดไหน และถ้าใครอยากเล่นเกม add ไลน์สล็อต ห้าจี นะจ๊ะ pg เออ pg อย่าลืม pg ด้วยข้างล่างโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย